กะถัง ภาวิตา จะ ภิกขะเว อานาปานะสะติ กะถัง พะหุลีกะตา จัตตาโร สะติปัฏฐาเน ปะริปูเรนติ ยัสมิง สะมะเย ภิกขะเว ภิกขุ ทีฆัง วา อัสสะสันโต ทีฆัง อัสสะสามีติ ปะชานาติ ทีฆัง วา ปัสสะสันโต ทีฆัง ปัสสะสามีติ ปะชานาติ รัสสัง วา อัสสะสันโต รัสสัง อัสสะสามีติ ปะชานาติ รัสสัง วา ปัสสะสันโต รัสสัง ปัสสะสามีติ ปะชานาติ สัมผัปกายะปะฏิสังเวที อัสสะสิสสามีติ สิกขะติ สัพพะกายะปะฏิสังเวที ปัสสะสิสสามีติ สิกขะติ ปัสสัมภยัง กายะ สังขารัง อัสสะสิสสามีติ สิกขะติ ปัสสัมภยัง กายะสังขารัง ปัสสะสิสสามีติ สิกขะติ กาเยกายานุปัสสี ภิกขเว ตัสมิง สมเย ภิกขเว วิหะระติ อาตาปิสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง กาเยสุกายัญญะ ตะราหัง ภิกขเวเอตัง วทามิ ยะทิทัง อัสสาสะปัสสาสะ ตัสมาติหะ ภิกขเว กาเย กายานุปัสสี ตัสมิง สมเย ภิกขุวิหะระติ อาตาปิสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง ยสมิง สมเย ภิกขเว ภิกขุ ปิติปฏิสังเวที อัสสะสิสามีติ สิกขติ ปิติปฏิสังเวที ปัสสะสิสามีติ สิกขติ สุขปฏิสังเวที อัสสะสิสามีติ สิกขติ สุขปฏิสังเวที ปัสสะสิสามีติ สิกขติ จิตตสังขาระปฏิสังเวที อัสสะสิสามีติ สิก จิตตสังขาระปฏิสังเวที ปัสสะสิสามีติ สิกขติ ปัสสัมภยัง จิตตสังขารัง อัสสะสิสามีติ สิกขติ ปัสสัมภยัง จิตตสังขารัง ปัสสะสิสามีติ สิกขติ เวทนาสุเวทนานุปัสสี ภิกขเว ตัสมิง สมเย ภิกขเววิหรติ อาตาปิสัมปจาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง เวทนาสุเวทนานนะตะระหัง ภิกขเว เอตัง วทามิยะทิทัง อัสสาสะปัสสาสานัง สาธุกังมนะสิการะตัสมาติหะ ภิกขเวเวทนาสุเวทนานุปัสสีตัสมิงสมเยภิกขุ วิหรติ อาตาปิสัมปจาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง ยัสมิงสมเยภิกขเวภิกขุ จิตตปฏิสังเวทีอาสะสิสามีติสิกขติ จิตตปฏิสังเวทีปัสสะสิสามีติสิกขติ อภิปปโมทยังจิตตังอัสสะสิสามีติสิกขติ อภิปปโมทยังจิตตัง ปัสสะสิสามีติสิกขติ สมาทหังจิตตังอัสสะสิสามีติสิกขติ สมาทหังจิตตังปัสสะสิสามีติสิกขติ วิโมจยังจิตตังอัสสะสิสามีติสิกขติ วิโมจยังจิตตังปัสสะสิสามีติสิกขติ จิตเตจิตตานุปัสสีภิกขเวตัสมิงสมเยภิกขุ วิหรติ อาตาปิสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง นาหังภิกขเวมุทธสติสะอสัมปชานัสสะอานาปานสติวาทมิ ตัสมาติหะภิกขเวจิตเตจิตตานุปัสสีตัสมิงสมเยภิกขุวิหรติ อาตาปิสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง ยัสมิงสมเยภิกขเวภิกขุอนิจจานุปัสสีอัสสะ สิสามีติสิกขติอนิจจานุปัสสีปัสสะสิสามีติสิกขติ วิราคานุปัสสีอาสะสิสามีติสิกขติ วิราคานุปัสสีปัสสะสิสามีติสิกขติ นิโรธานุปัสสีอาสะสิสามีติสิกขติ นิโรธานุปัสสีปัสสะสิสามีติสิกขติ ปฏินิสังขานุปัสสีอัสสะสิสามีติสิกขติ ปฏินิสังขานุปัสสีปัสสะสิสามีติสิกขติธัมเมสุธัมมานุปัสสีภิกขเวตัสมิงสมเยภิกขุวิหรติ อาตาปิสัมปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสังโสยันตังอภิชาโทมนัสสานัง ปหานัง ปัญญายะ ทิตวา สาธุกัง อัจฉัมเป คิตาโหติ ตัสมา ติหะ ภิกขเว ธัมเมสุ ธัมเมนุปัสสี ตัสมิง สมเย ภิกขเว วิหรติ อาตาปิสัมปจาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง เอวัง ภาวิตาโข ภิกขเว อานาปานสติ เอวัง พหุลีกตา จตาโรสติปัฏฐาเนปริปุเรนติ